ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยผมฝากเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังนะครับจะ search หรือทักเพจหาผมนะครับเพจผมใช้เพจชื่อว่าเซลล์ต้นอีซูซุนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมสังเกตเหมือนอย่างรูปตัวนี้นะครับรูปโปรไฟล์ของผมตอนนี้เสื้อที่ใส่จะเป็นเสื้อสีเทานะครับเพราะว่าผมเปิดเพจใหม่เนื่องจากเพจเก่าเท่าไม่ได้นะครับทางนั้นถ้าใครจะทักให้ทักที่เพจใหม่นะครับใช้ชื่อเดียวกันแต่เสื้อสีเทานะครับขอย้ำว่าเสื้อสีเทาเลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันครับคุณผู้ชม นะเดี๋ยววันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันครับผมอันนี้เคสของคุณละมุนนะครับผม แอล ดี เอ เจ็ดแสนห้าพัน บาทนะฮะ อ่ะอันนี้น้องเขาสมัครแอปพลิเคชันไว้เข้าศูนย์ให้ลูกค้าแล้วเนาะนะครับก็เวลาเข้าศูนย์ก็ใช้แอปตัวนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวด้านหน้ารถได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะต้องสมัครแอปพลิเคชันให้ลูกค้าทุกคันนะครับ เอาไว้ใช้เวลาเข้าศูนย์นะบางคนบอก ไม่อยากพกสมุดรับประกันก็ไม่เป็นไรนะครับมีแอปพลิเคชันละใช้อันนั้นก็ได้ เดี๋ยวแม่ยืนฝั่งนี้เลยครับผม
แม่อยู่ฝั่งไหน
นี่ตรงนี้ก็ได้ครับ
มาจับน้ำกัน
ยืนยืนฝั่งเดียวกับแม่เลยก็ได้ครับถอดแมสได้เลยนะครับจะได้ถ่ายรูปเห็นหน้าด้วย ถ่ายด้วยกันไหมครับ
บ่บ่
เอาแค่นี้เนาะ
เอาแค่แม่ลูก
ได้ครับได้ครับ
เออบ่ ไม่ถ่ายรูป
โอเคครับผมมองกล้องนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับยกนิ้วโป้งได้ไหม ถนัดไหมครับแม่ อ่ะโอเคครับนั่นแหละครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับผม อันนี้เอาใช้ที่บ้านหรือไปใช้ที่ชลบุรีครับ
ใช้ที่ชลบุรี
อ๋อทำงานอยู่นู่นแล้วครับอ๋อ
ผมลางานมา
เอาเหรอ <laughs> ทำงานบริษัทเหรอครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้พอรับรถเสร็จแล้วเนี่ยแม่เอาเอกสาร ไปที่ธกสหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขากำลังเขียนเอกสารให้แม่ต้องมีเอกสารชุดหนึ่งถือไปยื่นให้ธกสว่าเรามารับรถแล้ว นะครับเดี๋ยวกลับไปที่กสกสอีกรอบหนึ่ง
วันนี้นะ
อ่าอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้
นี่ได้บ่
ได้ครับ นั่นแหละแต่ว่าแม่ก็ถือกลับไปให้เขาหน่อยวันนี้จะได้ไปเจิมก่อนเนาะ
วันนี้นะบ่สิ จ้ะ
อ่าแต่พรุ่งนี้แม่ก็ถือไปให้เขาหน่อย นี่ครับก็อันนี้ผมโชว์รูมผมก็รับทุกเงื่อนไขนะอย่างอันนี้ก็ซื้อผ่านธกส นะครับ ปกติแม่เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วไหมครับ
ใช่
อ๋ออันนี้เขาคิดดอกกี่บาทครับแม่
ว่าร้อยละสามบาทร้อยละสองบาท
อืมต่อปี
เพราะว่าเองส่งตลอดดีมาตลอด
อ๋อครับครับ
เขาก็เลยว่าลูกค้า
เป็นลูกค้าเก่า
ลูกค้าที่ส่งดีเกรดดี
เกรดดี ครับ ที่มีเกรด เอ อะไรของเขาใช่ไหมแม่ธกส
<laughs> นั่นแหละ
แต่อันนี้แม่ก็ทำเรื่องไม่นานเนาะแป๊บเดียวธกส
โอ้ยนั่นค่อยจะได้ไว้ๆเลยมันบ่ได้
<laughs> คอยรถนานไปทำธกสใช่ไหม
ค่อยรถได้นี่บ่มันค่อยค่อยเงินเลยธกสมันนี่แต่ว่ามือวันนั้นฉันไปเอาเอกสารว่า
<laughs> ครับ ครับ
มันขาดตัวไหนอันนี้พระองค์ธกสนี่ ขาดตัวไหนลองเรา
เอ๊ะต้นไม่แน่
ที่กลับไป
ต้นไม่อ่าเนี่ยแหละครับแม่เดี๋ยวเขากำลังทำให้แม่อยู่
เอกสารยืนยันนี่คือ
ครับ
เอกสารยืนยันว่าเองมารับรถแล้วมารับรถ
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่คนที่ผู้หญิงที่เข้ามาเมื่อกี้นะแม่เขากำลังทำเอกสารให้อยู่
ให้แล้วก็จะไปยื่นธกส
อ่าแล้วให้แม่ไปยื่นธกสก็ถ้าวันนี้แม่ไม่สะดวกไปเจิมรถไปทำอะไรก่อนก็พรุ่งนี้แม่ค่อยไปยื่น ครับผมครับ
เข้าใจแล้วที่นี่
ครับผม อันนี้ใช้งานเดิมๆนะครับไม่ไม่ได้ไปแต่งอะไรนะ
ยังเลยพี่ร้อน
<laughs> นี่ครับลูกค้าก็เอาไปใช้ที่ชลบุรีนะแต่จริงๆก็อยู่บ้าน อ่าบ้านที่โคราชนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างคันหนึ่งนะคือมามารับรถนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเพราะอะไรรู้ไหมครับ ซื้อเงินสดนะแต่ว่าลูกค้าซื้อผ่านธกส คือก็จะมีเคสแบบนี้ นะครับคือแบบว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าธกสเงี้ยก็ไปเอาเงินกับทางธกสแล้วก็มาซื้อรถ ก็ธกสบางทีเขาก็จะไม่ให้เงินมาหรอกครับให้เป็นเอกสารอย่างเคสเนี้ยก็ให้มาเอกสารแล้วก็ถือเอกสารมารับรถนะครับก็ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับเพราะว่าเราจะคุมยอดไปให้ตรงกับธกสอยู่แล้ว นะครับนี่แบบนี้ก็เรารับเคสธกสนะคุณผู้ชมเผื่อใครแบบว่าเอ๊ะหาโชว์รูมที่รับธกสอยู่ผมรับนะผมรับนี่มันอย่างคันนี้ครับก็ซื้อผ่านธกสแล้วคุณก็ไปผ่อนกับธกสเองในส่วนของเงื่อนไขอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าธกสเนี่ยเขาคัดเกณฑ์ลูกค้ายังไงให้ดอกเบี้ยไงก็ต้องไปติดต่อเอา ลูกค้าก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะเอารถออกก็คันนี้น่าจะเลิกสิบโมง นี่แต่โชว์รูมผมมาดีอยู่อย่างนะ คือรถที่หันหน้าออกโชว์รูมอะคุณผู้ชมมันเป็นทิศตะวันออกพอดี นะครับฉะนั้นก็ขับออกไปตรงๆได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตนะ ก็จะมีหลังคาที่ส่งมอบรถอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะร้อนๆหน่อยนะครับในบางครั้งที่แบตออกแต่ว่าเราก็ ดันเข้าไปใส่ข้างในใน ในหลังคาตรงนั้นได้นะไปส่งมอบตรงนั้นได้แต่ว่าตรงนี้จะถ่ายรูปแล้วสวยกว่าเพราะแสงมันดี นะครับ เดี๋ยวผมเอาเอกสารธกสให้ลูกค้าก่อน ง่ายดีนะปล่อยรถธกสไม่ต้องงับเงินด้วย <laughs> แม่ครับนี่ครับเอกสารธกสเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าแม่ไม่ไปวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้แม่ถือเอกชุดเนี้ยกลับไปให้เขาเลย นะครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเงินที่เราจองวันนั้นคืนเงินจองเนาะ
ห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็แม่ลองนับดูก่อนแล้วก็อันนี้ประกันภัยพรบเป็นของเมืองไทย นะครับส่วนหนังสือรับรองการซื้อขายผมใส่ไว้ให้ในเกะแล้วนะครับพร้อมกับกระเป๋าสีดำที่เป็นพวกสมุดรับประกัน
อันนั้นให้ติดรถให้ลูกไปไม่ต้องเอาออกไปบ้านเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปบ้านไม่ได้เด้อ
<laughs>
บ่ออกไปดอกไอ้ที่อันนี้แม่
นี่แหละแม่ก็เอาเอามีแค่อันนี้แหละครับ
ที่ไป
ไปเลย
ใช่ครับ ใส่รถไว้เลยครับผม
ไปเลยลูก โทษ ที่แม่ออกให้ลูกโทษที
ไปเลยใจเลยอันนั้น
นี่มันบ่มีที่
พัดพัดมันเป็นเจ้าของรถ
เอามะนาวรองล้อเป็นเคล็ดนะแม่เนาะ
บีบแต่แล้วมันก็บอกมันเลยบอกว่าแบบนี้
โอ้แต่ทำไม่ได้มันก็ได้อันนั้นดอก จุดธูปบอกแม่ธรณีนำ
อะไรนะครับแม่
ข้าวปลาเนี่ย ถ้าน้องว่าเด้อ
ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยแม่
ไม่ค่อยเก่ง
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะไหว้แบบว่า เดินทางปลอดภัยอะไรขออะไรอย่างเงี้ยครับแม่เนาะแล้วก็แม่ก็วางไว้ด้านในตรงกลางตรงนี้ก็ได้จะได้วางทั้งขันพานเลย เนาะ นี่ครับลูกค้าก็กำลังทำพิธีนะตอนนี้ ลูกค้าก็จะให้ผมในการช่วยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ช่วยช่วยพูดเกี่ยวกับพวกคาถาผมก็ไม่ถนัด ต้องขออภัยจริงๆครับ
เอามาว่าเอาไป
เลยไหมขึ้นแม่ขึ้นข้างหน้าให้ให้ลูกด้วยดีกว่าแม่ขึ้นฝั่งคนนั่งเลยฮะ ได้เลิกพอดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ครับได้เลิกงามยามดีอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมสิบโมงเก้านาที เดินทางปลอดภัยครับเฮงเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ